บ้านเนินธรรมัง หมู่บ้านที่ครั้งหนึ่ง เคยได้ชื่อว่ายากจนที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช สภาพเดิมเป็นพื้นที่พรุน้ำท่วมขังทุกปี แต่เมื่อปี 2536 ได้กลายเป็นโรงงานทอผ้าส่วนพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยทรงเชื่อว่าคนไทยทุกคนมีสายเลือดของศิลปินอยู่ในตัวเพียงแต่ขาดโอกาส
บ้านเกิดตอนแรกอยู่จังหวัดสุรินทร์เรียนจบป.6 ก็เข้ามาทำงานรับจ้าง แล้วก็ได้ศึกษาต่อกศน.ได้เข้าทำงานบริษัท อยู่บริษัทได้8 ปี เราคิดว่าขายของมีกำไรดีกว่า ก็เลยลาออกจากบริษัทมาประกอบอาชีพค้าขาย ตอนแรกก็รู้สึกว่าดี ซื้อบ้านออกรถ ทำได้มาสักพักหนึ่งก็เริ่มไม่ดีติดขัด ทำไปทำมาก็ไม่มีอะไรเหลือ
สมาชิกในศูนย์ศิลปาชีพแห่งนี้หลายคนเริ่มจากศูนย์ แต่ในที่สุดงานทอผ้าก็ได้ช่วยถักทอชีวิตใหม่ ร้อยเรียงความภาคภูมิใจของทุกคน
เพื่อนก็เลยแนะนำมาอยู่บ้านเพื่อนที่นครศรีธรรมราช บอกว่าให้มาพักผ่อน ก็พอมาเห็นศูนย์นี้แล้วก็มีใจนึกอยากจะทอผ้า แต่เราไม่รู้จะเข้าทางไหน จังหวะพอดีเขามาเปิดรับรุ่น2ก็เลยสมัครเข้ามาเลย พอนี้ผ้ายกชิ้นแรกที่เราทอส่งไปเจ้าหน้าที่มาบอกว่าของวรรณพรสมเด็จท่านเอาไปตัดชุดนะ เรารู้สึกว่าเราดีใจภูมิใจ อยากจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุด ให้ท่านภูมิใจเหมือนที่ฉันภูมิใจว่าฉันได้ทำตรงนี้ให้ท่าน